สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับผมนะครับเพจนิสสันขายดีเว่อร์นะครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้เลยครับนิสสันอเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo ตัวนี้เป็นตัว วี แอล นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลย มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ชุดนี้นะครับมาจาก ชุดแต่ง Lumga มาจากค่าย Amotriz นะครับ ดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวดุดันมากเลยนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นคำว่านิสสันนะครับ ชัดเจนนะฮะตัวนี้ดูสีขาวตัดดำนะครับ ดูเป็นสปอร์ต แล้วก็โฉบเฉี่ยวมากๆนะครับผม ทีนี้เรามาดูยางกันนะครับ ยางตัวนี้ก็จะเป็น ยางปี ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นขอบ สิบห้า นะครับ มาพร้อมกับแม็กที่ปัดเงา ปัดเงาให้มันดู สวยงามยิ่งขึ้นนะครับ พร้อมโลโก้นิสสันอยู่ตรงกลางนะครับผม ตัวนี้ก็จะได้แบบนี้ไปเลยนะครับ ลูกค้าโอเคครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมีโลโก้นะครับ Amotriz ให้ด้วยนะครับ ชุดมากับชุดแต่ง แล้วก็พร้อมสเกิร์ตด้านข้างที่ตัดกับสีขาวดำนะครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้เลย อ่าแล้วทีนี้เรามาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะมีชุดแต่งสปอยเลอร์ที่ยกสูงสีดำนะครับ แล้วก็จะเป็นสปอยเลอร์หลังนะครับมามาพร้อมกับท่อสามใบที่มันดูดุและโหดมากตัวนี้เท่สุดๆนะครับ ตัวนี้มาท่อสามใบเลยนะครับ แล้วตัวนี้ครับหลังคาคันนี้นะครับ ก็จะเป็นติด wrap สติกเกอร์สีดำบนหลังคาทั่วเลยนะครับ ทั่วหลังคาเลย ก็จะดูดุดันมากนะครับคันนี้สปอร์ตสุดๆแต่งดุมากๆนะฮะคันนี้ชุดแต่ง สวยงามเลยทีเดียวนะครับผม ถือว่าดุและโหดสปอร์ตมากนะครับ ตัวนี้ เข้ามาครับก็มาดูด้านในกันครับว่าด้านในจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มจากเบาะเลยครับ เบาะนี่จะเป็นเบาะที่สีเฉดเดียวกับรถสปอร์ตทั่วทั่วไปที่บ้านเรามีเลยนะครับ เป็นสีค่อนข้างออกสีแดงเลือดหมูหน่อย ตัดกับสีดำคอนโซลข้างหน้านะครับ เข้าดูด้านในได้เลยครับ ด้านในก็จะมี จอ แปด นิ้วนะครับ รองรับ Apple CarPlay กับ Nissan Connect ได้นะครับ รุ่นนี้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ตรงนี้จะมีกล้องรอบคันนะครับ มีกล้องถอยหลังให้เราดูด้วยนะครับ ตัวนี้ ดูนะครับดู แล้วเป็นพวงมาลัย D-shape นะครับ มี multifunction เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับได้เต็มที่ได้เต็มระบบได้เต็มสูบนะครับพร้อมชุดแต่งสวยๆอย่างนี้ เดี๋ยวเรามาดูราคาช่วงท้ายนะครับผม อ่ะทีนี้เรามาฟังโปรโมชั่นของคันนี้กันนะครับผม คันนี้นะครับเห็นแต่งหล่อๆแบบนี้นะฮะ ดาวเพียง สี่หมื่นเก้าพัน บาท ย้ำนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนี้ได้ชุดแต่งอย่างเต็ม เอาง่ายๆคือขับไปแล้วหล่อหล่อเลยออกจากโชว์รูมไปนี่หล่อเลยนะครับ แล้วเจ้าตัวนี้นะครับผ่อนนานสูงสุดเลยนะครับแปดสิบสี่งวด ผ่อนอยู่ที่ เก้าพัน บาท และราคาตัวนี้นะครับอยู่ที่ หกแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าและถ้าใครสนใจนิสสัน อเมร่า หนึ่งจุดศูนย์ Turbo คันนี้นะครับอยากแต่งหล่อๆอย่างนี้นะครับก็ติดต่อมาทางด้านล่างเลยทางเพจนิสสันขายดีเว่อร์ทาง Facebook แล้วก็ช่อง YouTube นะครับอ่าติดต่อเรามาได้แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์เดี๋ยวเราติดไว้ให้เลย อ่าสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากเจ้าตัว Almera หนึ่งพัน Turbo คันนี้กับชุดแต่ง Lumga by Amotriz ตัวนี้ด้วยนะครับ